ป้าแต๋นเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว ป้าแต๋นเข้ารับทราบข้อกล่าวหา เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ กันยายน นายรัชพล สิริสาครทนายความ ได้เดินทางมาที่บ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เพื่อซักซ้อมคำให้การแก่นางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแต๋น กรณีที่ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูมออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่น้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบก่อนการชันสูตรเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป อันเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา แปดสิบสาม ขณะเดียวกันนายชัยพลก็ได้เข้าทำการสักการะศาลพระพรหมที่หน้าบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะพานางสาวสมพรและทนายรัชพลเดินทางออกจากบ้านในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปยังสถานีตำรวจภูธรกกตูม โดยมีกลุ่มยูทูบเบอร์และผู้สื่อข่าวติดตามเดินทางไปทำข่าวจำนวนมาก เมื่อมาถึงสถานีตำรวจภูธรกกตูม มีพันตำรวจโทธนการพระสุมาสารวัตรสอบสวนสภ.กกตูม มาเชิญตัวนางสาวสมพรเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาในห้องปฏิบัติการ โดยมีทนายรัชพลและนายชัยพลเข้าไปร่วมรับฟังการสอบสวนด้วย นายรัชพลกล่าวว่าวันนี้มาทำหน้าที่แทนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ซึ่งเป็นทนายความผู้ว่าคดีเป็นการชั่วคราว เนื่องจากในวันนี้ทนายตั้มติดภารกิจ โดยจะให้นางสมพรไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไปตามความเป็นจริง และปฏิเสธข้อกล่าวหา เนื่องจากนางสาวสมพรไม่ได้เคยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับศพของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่ตามที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ไม่ได้รู้สึกกังวลใดๆเกี่ยวกับคดี และถ้าจะต้องประกันตัวนางสาวสมพรก็ได้เตรียมหลักทรัพย์มาพร้อมแล้วด้วย ซึ่งคาดว่าไม่น่าใช้หลักทรัพย์เป็นจำนวนมาก เนื่องจากข้อกล่าวหามีอัตราโทษเพียงจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่างไรก็ตามป้าแต๋นเข้ารับทราบข้อกล่าวหา เปลี่ยนแปลงสภาพน้องชมพู่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ